กราบสวัสดีครับผมมาเจอกับผมบิ๊กบอสอีกเช่นเคยนะครับวันนี้วันพุธที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะครับกลับมาเจอกับผมบิ๊กบอสคนเดิมกับวิเคราะห์บอลของเรา 3 คู่ประจำวันทุกวันนะครับผมหน้า YouTube ของเรา สำหรับค่ำคืนนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับค่ำคืนนี้ที่ผมคัดกันมาให้ 3 คู่ประจำวันของเราทุกวันนะครับผมคู่แรกของค่ำคืนนี้นะครับไปที่ฮาลาดนะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างพีระมิด FC นะครับ แล้วก็คู่ที่2นะครับบลอนบี้นะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างซิลเคบอกนะครับผมแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับคู่ VIP ของเราค่ำคืนนี้ไปที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างบาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับผมเดี๋ยวก่อนเรามาเข้าเรื่องของค่ำคืนนี้กับ3คู่เดือดๆของเราเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่านะครับต้องบอกว่าผลงานเมื่อวานนี้พี่ๆคนไหนตามไปนะครับทั้งในและนอกบ้านนะครับทั้งหน้า YouTube แล้วก็ในกลุ่ม VIP นะครับต้องบอกว่ายิ้มหวานเต็มคาราเบลกันแน่นอนนะครับผมจัดกันไป3คู่เมื่อวานนี้เข้าวินกันทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งเต็งทั้งสเต็ปยังไงไม่มีผิดหวังครับ เมื่อคืนนี้นะครับไปที่คู่แรกนะครับสปาร์ตักมอสโกนะครับเปิดบ้านเจอกับทางดินาโมมอสโกนะครับคู่นี้บิ๊กบอสให้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับอย่างสปาร์ตักมอสโกนะครับเช็คบิลครับเก็บชัยชนะมาได้แล้วก็คู่ที่2นะครับอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างปารีสแซงต์แชงแมงนะครับคู่นี้บิ๊กบอสให้เลือกกดลองไปทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับอย่างปารีสแซงต์แชงแมงนะครับขออภัย จบเกมมานะครับปารีสบดบี้เอาชัยชนะจากทางฝั่งของอาร์เซนอลไปได้นะครับเช็คบิลครับแล้วก็คู่ที่3นะครับคู่ VIP ของเราเมื่อคืนนี้นะครับระหว่างอันฮิลล่านะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างอันอาลีนะครับคู่นี้บิ๊กบอสให้เลือกมองที่กำแพงบนหรือว่าสูงนะครับผมจบเกมมานะครับคู่นี้สูงลิบลิ่วนะครับเช็คบิลกันไปตามสูตรนะครับผมเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเรามาจัดเน้นๆเหมือนเมื่อวานกันเลยนะครับผมต้องบอกว่านะครับแค่เพียงหน้า YouTube อย่างเดียวไม่พอนะครับในกลุ่ม VP ก็หวานเจี๊ยบเช่นกันครับผมนี่ครับยังขึ้นหน้าจอตอนนี้เลยนะครับในกลุ่ม VP เมื่อวานนี้ก็หวานเจี๊ยบไม่มีผิดหวังนะครับเปิดหัวกันมาที่ FS นะครับเยลกาวานะครับเปิดบ้านเอาชนะมาได้1-0นะครับเช็คบิลครับแล้วก็คู่ที่2นะครับอันอารีเจดด้าเหมือนที่เราคู่ VIP ของเรานะครับผมอันอารีเจดด้าสูงลิบลิ่วนะครับเช็คบิลครับแล้วก็คู่สุดท้ายปิดท้ายก่อนนอนไปที่ปารีสแซงต์แชงแมงนะครับผมออกมาเยือนต่ออาร์เซนอลนะครับเอาชนะได้นะครับตามที่เราหวังเลยนะครับเช็คบิลกันไปโอ้โหเมื่อวานนี้ยิ้มหวานกันแน่ๆนะครับทุกท่านทั้งในและก็นอกกลุ่มนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับพี่ๆคนไหนอยากเข้ากลุ่ม VIP อยากได้ของดีของเด็ดแบบนี้นะครับเพียงแอดไลน์ด้านล่างมาได้เลยครับผม @975WLFPV ย้ำนะครับ @975WLFPV แอดมาแล้วทักผมมาได้เลยเดี๋ยวผมพาเข้ากลุ่ม VIP แบบฟรีๆกันไปเลยครับผม เอาละครับจบการโฆษณากันเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาลุยที่ศึกค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับไปที่คู่แรกนะครับฮาลาสเอลนะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างพีระมิด FC นะครับเรามาดูสถิติแล้วก็ฟอร์มปัจจุบันตอนนี้กันเลยดีกว่านะครับผมจากฟอร์มและสถิติปัจจุบันตอนนี้5เกมล่าสุดนะครับที่ทั้งสองเจอกันมานะครับเป็นทางฝั่งของพีระมิดนะครับที่ดูแล้วเหนือกว่าแล้วก็คมกว่าอย่างชัดเจนนะครับจาก5เกมล่าสุดที่เจอกันมาเป็นทางฝั่งของพีระมิดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง4เกมนะครับแล้วก็แพ้ทางฝั่งของฮาลาสเอลไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าพวกเขานี้เหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับผมเรามาดูฟอร์มปัจจุบันตอนนี้กันดีกว่านะครับไปดูเจ้าถิ่นก่อนนะครับยังฮาลาสนะครับฟอร์มปัจจุบันตอนนี้ก็ยังถือว่าละทำละสายเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เลยนะครับผมจาก5เกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้นะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้2เกมแล้วก็แพ้ไป3เกมเลยนะครับผมอาการตอนนี้ก็ยังดูแล้วไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับเรามาดูฟอร์มในบ้านของพวกเขากันบ้างดีกว่านะครับผมแม้ว่าฟอร์มในบ้านของพวกเขาดูแล้วจะจัดจ้านร้อนแรงใช้ได้เลยนะครับผมแต่เรามาเห็นจากสถิติตอนนี้นะครับถือว่าอาการไม่ค่อยดีเลยนะครับแม้ว่าฟอร์มในบ้านจะดีนะครับผมสำหรับทางฮาลาสเอลนะครับ เรามาดูฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างดีกว่านะครับชื่อชั้นและประสิทธิภาพนะครับต้องบอกว่าทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างพีระมิดนี่ดูแล้วเหนือกว่าแล้วก็โดดเด่นกว่าระดับหนึ่งนะครับแต่เราเห็นจากฟอร์มตอนนี้ดูแล้วจะไม่ค่อยน่าสู้ดีเท่าไหร่นะครับจาก5เกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่1เกมเท่านั้นนะครับจาก5เกมล่าสุดทุกรายการนะครับแล้วก็แพ้ไป2เกมเสมอไป2เกมนะครับผมสำหรับทางพีระมิดนะครับฉะนั้นนะครับผมมองดูแล้วแรงจูงใจเกมนี้ของทางพีระมิดนะครับพกมาเต็มเปี่ยมนะครับยังไงเกมนี้ต้องการ3แต้มเท่านั้นนะครับเพื่อที่พวกเขานะครับจะขยับขึ้นหลังจ่าฝูงต่อไปนะครับสำหรับทางพีระมิดนะครับผมขอวัดใจเลยนะครับคู่แรกของเราค่ำคืนนี้นะครับการเจอกันระหว่างฮาลาสเอลนะครับเปิดบ้านเจอกับทางพีระมิด FC นะครับผมขอเลือกฟันธงให้เชียร์ไปทางฝั่งของพีระมิด FC นะครับที่ผมคิดว่าพวกเขา เกมนี้แบกแรงจูงใจมาเต็มแล้วก็คิดว่าผมคิดว่าพวกเขาต้องจัดเต็มนะครับเพื่อที่จะเอาชัยชนะกลับไปให้ได้จากทางฝั่งของฮาลาสเอลนะครับทางฝั่งของฮาลาสเอลสถิติรวมๆก็ยังเป็นรองกว่าอย่างชัดเจนนะครับเกมนี้ยังไงผมขอวัดใจกับทุกท่านเลยนะครับผมให้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งของพีระมิด FC นะครับผมคิดว่าเอาชนะได้แน่นะครับลุ้นยิงให้ขาดลอยนะครับสำหรับทางพีระมิด FC เอาละครับจบคู่แรกกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะครับคู่ที่2ของค่ำคืนนี้ไปที่บรอนบี้นะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างซินเคบอกนะครับผมเรามาดูสถิติของทั้ง2กันเลยดีกว่านะครับตอนนี้เรามาดูสถิติ5เกมล่าสุดที่ทั้ง2เจอกันมานะครับเป็นทางฝั่งของบรอนบี้นะครับเก็บชัยชนะมาได้2เกมนะครับเสมอกันไป3เกมแล้วก็ยังไม่แพ้ต่อฝั่งของซินเคบอกเลยสักเกมเลยนะครับผมจากสถิติที่เจอกันมาถือว่าบอนบี้เหนือกว่าแล้วก็ดีกว่าระดับหนึ่งครับแต่คู่นี้ผมจะไม่เชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมจะให้มองที่สายลุ้นสกอร์หรือว่ากำแพงบนนะครับผมทำไมผมถึงเลือกกำแพงบนเราก็ดูจากสถิติเลยนะครับผม ฟอร์มทั้งสองนะครับเจอกันมาเมื่อไหร่นี่ยิงกันยับนะครับไม่ยิงเขาก็โดนเขายิงนะครับไม่บอนบี้ยิงก็ซินเคบอกยิงนะครับจากสถิติที่เจอกันมาเรามาดูฟอร์มปัจจุบันตอนนี้ของเจ้าถิ่นกันดีกว่านะครับเจ้าถิ่นอย่างบอนบี้นะครับ5เกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้นะครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้3เกมนะครับเสมอไป2เกมจาก5เกมล่าสุดทุกรายการนะครับแต่เราจะเห็นลึกๆนะครับแต่ละเกมที่พวกเขาชนะมานี่ยิงไม่ต่ำกว่า2ประตูเลยนะครับผมสำหรับทางบอนบี้ตอนนี้เรามาดูฝั่งเกมในบ้านของพวกเขากันบ้างดีกว่านะครับจากสถิติตอนนี้5เกมล่าสุดในบ้านตัวเองนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้2เกมนะครับเสมอ3เกมนะครับแล้วก็เรามาดูสถิติลึกๆนะครับที่กำแพงบนหรือว่าสูงนะครับจาก5เกมนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าสูงไปถึง3เกมเลยนะครับโอกาสที่จะสูงนี้มีมากถึง 60-70% เลยนะครับสำหรับทางบรอนบี เรามาดูฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างดีกว่านะครับฝั่งผู้มาเยือนอย่างซินเคบอกนะครับ5เกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้นะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้3เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับแล้วก็แต่ละเกมที่ชนะหรือว่าแพ้นะครับมีประตูเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับที่เราเห็นจากหน้ากระดานตอนนี้นะครับจาก5เกมล่าสุดทุกรายการพวกเขาสูงไปถึง4เกมเลยนะครับผมเห็นได้ชัดว่าซินเคบอกนี่ฟอร์มนะครับแม้ว่าแนวรุกจะจัดจ้านนะครับแนวรับนี่อ่อนแอก็เสียประตูง่ายเช่นกันนะครับเรามาดูเกมนอกบ้านของพวกเขากันบ้างดีกว่านะครับ5เกมล่าสุดนอกบ้านของทางซินเคบอกนะครับพวกเขาสูงไปถึง4เกมเลยนะครับแล้วก็มุดต่ำเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเห็นได้ชัดว่าทั้งในและนอกบ้านพร้อมที่จะยิงประตูแล้วก็จะเสียประตูอยู่ตลอดนะครับคู่นี้บิ๊กบอสขอเลือกฟันธงเลยนะครับคู่ของเราค่ำคืนนี้ระหว่างเจ้าถิ่นบอนบีนะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างซินเคบอกนะครับคู่นี้บิ๊กบอสให้เลือกมองที่กำแพงบนหรือว่าสูงนะครับผมย้ำนะครับคู่ระหว่างบอนบี้เปิดบ้านเจอกับทางซินเคบอกนะครับคู่นี้ให้มองที่กำแพงบนหรือว่าสูงนะครับผมคิดว่า3เมล็ดมีแน่ไปลุ้นเมล็ดที่4กันดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้เอาละครับเราไปต่อที่คู่สุดท้ายนะครับคู่ VP ของเราค่ำคืนนี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างบาร์เซโลนานะครับเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับเรามาดูสถิติแล้วก็ความร้อนแรงของทั้งสองเลยดีกว่านะครับผม เรามาดูฟอร์มปัจจุบันตอนนี้ของทั้งคู่นะครับไปที่ Head to Head ของทั้งสองที่เจอกันมานะครับเป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับเก็บชัยชนะมาได้2เกมนะครับเสมอ2เกมแล้วก็แพ้ทางฝั่งของอินเตอร์มา1เกมนะครับผมวัดกันปอนต่อปอนตำแหน่งต่อตำแหน่งจากสถิติที่เจอกันมา5เกมล่าสุดชัดเจนนะครับว่าเป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับที่ดูแล้วเหนือกว่าแล้วก็ข่มกว่าระดับหนึ่งนะครับแต่เราขอมาดูฟอร์มปัจจุบันตอนนี้กันดีกว่านะครับบาร์เซโลนาตอนนี้ฟอร์มต้องบอกว่าเข้าฝักเข้าฝาจัดจ้านมากๆเลยนะครับผมจากสถิติ5เกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้3เกมนะครับเสมอ1เกมแล้วก็หลุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับทางบาร์เซโลนานะครับแนวรุกพวกเขานี่ถือว่าพึ่งพาอาศัยได้เลยนะครับผมมีประตูติดไม้ติดมือตลอดครับ เรามาดูเกมในบ้านของพวกเขากันบ้างดีกว่านะครับเกมในบ้านนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้นะครับจาก 5 เกมล่าสุดทุกรายการในบ้านตัวเองพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกมนะครับแล้วก็เสมอ 1 เกมนะครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับผลงานและฟอร์มการเล่นถือว่าจัดจ้านเอามากๆเลยนะครับสำหรับทางบาร์เซโลนาตอนนี้เรามาดูฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างดีกว่านะครับฝั่งผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับแม้ว่าชื่อชั้นและศักยภาพพวกเขาดูแล้วจะไม่ได้เป็นรองหรือว่าด้อยกว่ามากนะครับแต่ฟอร์มตอนนี้พวกเขาถือว่าอาการหนักเลยนะครับเพราะว่าเป็นการแพ้มาถึง 3 เกมรวดนะครับจาก 5 เกมทุกรายการตอนนี้นะครับจาก 5 เกมฟอร์มล่าสุดตอนนี้พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมนะครับเสมอ 1 เกมแล้วก็หลุดแพ้ไป 3 เกมนะครับแล้วก็เกมที่แพ้นี่เป็นการแพ้รวด 3 เกมเลยนะครับผมสำหรับทางอินเตอร์ เรามาดูฟอร์มนอกบ้านของพวกเขากันบ้างดีกว่านะครับฟอร์มนอกบ้านแม้ว่าจะไม่ได้ดูแย่เลยนะครับผมจาก 5 เกมล่าสุดทุกรายการอินเตอร์มิลานนอกบ้านตัวเองพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกมนะครับเสมอ 2 เกมแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่เกมนี้นะครับเราจะดูจากสถิติของอินเตอร์ไม่ได้อย่างเดียวนะครับเรามาดูคู่แข่งของเขากันบ้างดีกว่านะครับต้องบอกว่าบาร์เซโลนานะครับฟอร์มถือว่ามาตรฐานพวกเขาคงเส้นคงวามากกว่านะครับถ้าดูจากสถิติแล้วก็ฟอร์มตอนนี้ผมยังคิดว่าทางฝั่งบาร์เซโลนามีดีกว่าแล้วก็ดูโดดเด่นกว่าระดับหนึ่งครับคู่ VIP ของเราค่ำคืนนี้ผมขอเลือกฟันธงเลยนะครับผมคู่ระหว่างบาร์เซโลนาเจอกับทางอินเตอร์มิลาน คู่นี้บิ๊กบอสให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับผมย้ำนะครับคู่ VIP ของเราค่ำคืนนี้นะครับบาร์เซโลนาเจอกับทางอินเตอร์มิลานให้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับที่ผมดูแล้วผลงานและมาตรฐานพวกเขาถือว่าคงเส้นคงวามากกว่าเกมนี้เกมแรกผมคิดว่านาบทบี้เอาชัยชนะจากทางฝั่งของอินเตอร์มิลานไปได้แน่นอนครับผม เอาละครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิเคราะห์บอลหน้า YouTube ของเราประจำวันพุธที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2568 ก็จบกันไปแล้วนะครับก่อนลากันไปเดี๋ยวผมขอทวนกันให้อีกสักรอบนะครับไปที่คู่แรกนะครับฮาลาสเอลนะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างพีระมิด FC นะครับคู่นี้บิ๊กบอสให้เลือกมองไปทางฝั่งของพีระมิด FC นะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับบลอนบี้นะครับเปิดบ้านเจอกับทางซินเคบอกนะครับคู่นี้บิ๊กบอสให้เลือกมองไปที่กำแพงบนหรือว่าสูงนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับคู่ VIP ของเราค่ำคืนนี้นะครับบาร์เซโลนาครับเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับผมคู่นี้บิ๊กบอสให้เลือกกดไปทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับผมคิดว่ามาตรฐานและฟอร์มการเล่นช่วงนี้บาร์เซโลนามีเหนือกว่านะครับผมคิดว่าโอกาสที่พวกเขาจะเก็บชัยชนะจากทางฝั่งอินเตอร์มีสูงเลยทีเดียว เอาละครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้นอกเหนือมากกว่าหน้า YouTube นะครับเหมือนที่ผมขึ้นให้ตอนนี้นะครับเหมือนที่ผมขึ้นให้ตอนนี้บนหน้าจอนะครับผมไปเจอกันในกลุ่ม VIP หรือว่าสมาคม VIP นะครับสมาคม VIP ของผมรับประกันนะครับมีของดีของเด็ดลงให้ทุกวันแน่นอนครับผมคัดแบบเน้นๆมากกว่าหน้า YouTube แน่นอนครับผมอยู่ในกลุ่มพากันบวกนะครับผมเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่ด้วยกันผมดูแลทุกท่านเองพี่ๆคนไหนยังไม่ได้เข้ากลุ่มรีบเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนเข้ากลุ่มก็ต้องบอกว่าเย็นนี้ไปเจอกันเหมือนเดิมครับผม ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเพียงแอดไลน์ด้านล่างมาเลยนะครับ @975WLFPV ย้ำนะครับ @975WLFPV แอดมาแล้วทักผมมาได้เลยครับผม เดี๋ยวผมพาเข้ากลุ่ม VIP แบบฟรีๆกันไปเลยสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับผม